สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆที่ชอบฟุตบอลนะครับ แล้วก็ชอบฟิกเกอร์โมเดลแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ ไอ นะครับ โดยใช้ เอ ไอ ทำนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมาแจก prompt นะครับ เอาใจแฟนบอลไทยสักหน่อยครับ อาจจะมาแจก prompt นะครับสำหรับลีกไทยนะครับ ทำโมเดลลีกไทยนะครับแอคชั่นฟิกเกอร์พวกนี้นะครับ ก็ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแจก prompt ลงไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากครับ ก็เพื่อนๆก็เอา Copy prompt prompt ที่ผมจะให้นะครับใน description นะครับในคำอธิบาย ก็ก๊อปไปนะครับ แล้วก็เอาไปทำในโทรศัพท์ก็ได้ครับในแอป ChatGPT นั่นเองนะครับ เอา prompt นี้ไปวางนะครับ นี่ก็จะได้ออกมานี่ครับบุรีรัมย์นะครับ โดยจะไปเปลี่ยนชื่อตรงฐานนี้ก็ได้นะครับ ไปเปลี่ยนตามใจเลย แล้วก็เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรได้ครับ โดยที่ผมอัปโหลดรูปหน้าตัวเองเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนภาพจากใบหน้าเนี่ยมาเป็นใส่ชุดแบบนี้นะครับ อันนี้ให้การท่าเรือด้วยนะครับ การท่าเรือ แล้วก็มีเมืองทองครับ มีเมืองทองนะครับ มีเมืองทอง มีทีมชาติไทยครับนะมีทีมชาติไทย ส่วนเบอร์นี้ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเนาะ เปลี่ยนสีฐานได้ เปลี่ยนใส่คำอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ทำทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทีมไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมพร้อมให้ได้ครับ วันนี้ก็แจกนะครับ ให้เพื่อนๆที่ชอบฟุตบอลด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้ครับใน ChatGPT ในโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ นี่ได้หมดครับในคอมพิวเตอร์ก็ได้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับ หรือกดไลค์นะครับ คลิปไหนชอบก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ คลิปนี้แค่แวะมาแจก prompt นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ชอบฟุตบอลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ชอบ เอ ไอ เหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ